จวดแล้วครับมื้อนี้ จวดอย่างเดียว ว่าแต่ปลาสุกเด้อ บ่อยากคนมันคักมันสิคาว ประมาณนี้เลย บ่คนมัน คือเทียเดียวแล้วเลย รอซิมเลยสำหรับผม ขอชิมก่อนเด้อ ก่อนปรุงขอชิมก่อน โอ้ แซ่บเด้ล่ะ นี่ละของแท้ รออันนี้ รอมันสุก มาซิมไปเร็ว จังเรียนก็ได้ดอกว่ามันเลี้ยงนะ หรือจะไปเรียนเทื่อเดียวหลาย ให้เบิ่งนำเนี่ย
ม่วนเนาะ
เห็นว่าบ่ยุ่งก็เลย
มันกำลังส่งไปมาให้หลายโต เราเห็นกล้วยแล้วอยู่ข้างนอก ปลากินหลายอย่างแต่หวานบักกอกวะ
ใช่หรือเปล่า หรือปากเรากินเบียร์ครับ
พอดี พอดี
เปรี้ยวไหมล่ะ
พอดี
ส่ง
ปิดฝา
ชิมก่อน
พ่อบอกว่าน้ำมันร้อน เจ้าปิดเลย เหมือนเมื่อคืนต้มเป็ดเลยไม่ปิดน้ำ เห็น ไม่ปิดแก๊ส เห็นไหม ฝาหมดเลย
เอาไปให้เราชิมก่อน บ่มั่นใจ
ว่าเจ้าไปโลด กินยังคะ เป็นไง
พ่อว่าโอเค
เชื่อหัวเด้อเชื่อ
ถ้าเชฟเจ๊กโอเคนี่ลูกชายชื่นใจโลดเดะ คือสิบ่ได้ญ้องกันเล่นนะ ว่าแต่อย่าเค็มนะ
เชื่อข่อยโลดนะข่อยซิมข่อยก็ว่ามันพอดี ทำไมต้องเถียงเราแบบ
มันเปื่อยไปละเฒ่ามาเบิ่งอีกกันนะ
พอแล้วเจ้าอย่าไปค้นมันพอดีแล้ว
ข้อยบ่อยากคน ข้อยสิได้เอาผักลงเทื่อเดียว
เอาลงเลยค่ะ
ลงหลายบ่ได้
เอาลงเลย
ข้อยมันมือแบบบ่ค่อยอั่น
มือวันนี้
ผมเป็นคนที่แบบง่ายๆเดะ ผักนี่ผมก็บิดลงเลยจั่งซี้นะ
ครับก็ต้องห่วงตรงดอก
นี่ผมบิดลงเลย ผมบ่ได้พิธีตีตองกับไผเดะ คันว่ามันได้ก็คือปิดแก๊สเลยเนาะ
เออ บ่ปิดเดี๋ยวน้ำมันแห้ง
แล้ว คันแล้วก็คือแล้วเลยนะ เอาปิดก็ปิดว่ะ